อย่าเพิ่งกลับไปนะคะ แวะมาซื้อสินค้าราคาถูกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีรายการเรียกว่าแจกตู้เย็นฟรีด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็
ยันวอยุนนะคะซีอิ๊วนะคะท่านค่ะ
รายชื่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาขอเสียงคนหล่อ ชิมได้นะคะ ทางนี้อ่าเอาเงินถ่ายรูป
แล้วป้าครู ป้าครูเห็นไหมน้องเขาจะซื้อสองกล่อง ก็เรากันเองเอาไว้ ขอบพระคุณค่ะก็เรากันเองจะพยายามจะ
หนูพยายาม
พยายามจะกระจายไง
กี่บาทนะครับสามร้อยห้าสิบ
อะไรนะคะ
ขนม
อ๋อได้ค่ะ สามพันห้าสิบบาท สามพันห้าสิบบาทค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะทำบุญเนาะยืนภาพไป
ไปรำที่ไหนกันคะ สวยมากเลย งานของงานกาชาด ค่ะท่านที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลังเลใจค่ะ ที่นี่ร้านสภาสมาคมสตรีแห่งชาตินะคะร่วมลุ้นโชคได้ทองคำหนักสิบบาทคือรางวัลที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ทองแพงมากเลยนะคะซื้อสลากนะคะเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็ท่านยังได้โชคสองชั้น โชคแรกก็รับทองคำไป โชคที่สองรับทันทีก็คือตู้เย็นนะคะ เข้ามาหย่อนกล่องในตู้นาทีทองของเรานะคะ ท่านก็จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะลุ้น จ้ะ
ขณะนี้นะคะ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านของสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ท่านจะได้รับ คูปองถ้าท่านซื้อสินค้าของเรานะคะ ไม่ว่า
โอ้ พี่ตุ๋ยขาทำหนูหัวใจละลายยกไปทั้งอันนั้นให้เขาอันเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจุ๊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 บ อ้าวค่ะ ขาย เบาเพลงพี่เบาเพลงค่ะ
คริสปี้ครีม สามชิ้นห้าสิบบาท
ขนมคิสปี้ครีมนะคะปกติชิ้นละสามสิบบาทหรือยี่สิบเก้าบาทจากสยามพารากอนแต่วันนี้เราไม่ขายเราขายกี่ชิ้นคะ สามชิ้นห้าสิบบาทค่ะสามชิ้นห้าสิบบาทขนมคริสปี้ครีมนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากทานต้องไปสยามพารากอนเท่านั้นค่ารถจากนี่ไปสยามพารากอนสองร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นซื้อตรงนี้เลยค่ะซื้อตรงนี้เลยค่ะสามชิ้นห้าสิบบาทค่ะสามชิ้นห้าสิบบาทค่ะ
โอ้หนุ่มหล่อมาคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ท่านขันขาท่านขันขา พี่ขันขาพี่ขัน ป้าแตมขา อ่า ป้าแตมป้าแตมท่านขันขายสลากขายสลากขายสลากเอ๊ะ ท่านขันขาย ท่านขันพี่ขันคะ
อุดหนุนสลากกาชาดของน้องหน่อยอุดหนุนสลากกาชาดของน้องหน่อย
ฮะ เอาเลย